สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงค่ะ ไผ่ที่มีพี่ๆหลายท่านให้ความนิยมแล้วก็สนใจนะคะนำไปปลูกเพื่อใช้ลำนำไปเผาข้าวหลามค่ะ ตอนนี้ก็เข้า สู่ฤดูฝนอยู่นะคะ การนำไผ่ไปปลูกในช่วงนี้ก็ทำให้การติดต้นเป็นไปได้ดีค่ะ ติดต้นเร็วแทงหน่อเร็วนะคะ รากแน่นสมบูรณ์ค่ะ ชุดนี้เตรียมจะส่ง ที่วัดแม่พริกลุ่ม ตำบลแม่พริกอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าปลูกนะคะ ก็มีพี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ หลายจังหวัดเลยติดต่อสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงของทางสวนเข้ามาเพื่อนำไปปลูก พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ หรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวน ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ